โรงเรียนบ้านโคกกระเพอ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน นายพงษ์พันธ์ พันพงศ์ ข้าราชการครู หก คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง สี่ คน นักเรียน แปดสิบ คน เนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โรงเรียนบ้านโคกกระเพอ จึงได้ประกาศจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ตั้งแต่วันจันทร์ที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป หรือจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านโคกกระเพอ นำโดยนายพงษ์พันธ์ พันพงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกกระเพอ ได้จัดทำแบบฝึกหัดและใบงาน ส่งให้นักเรียนแบบ เดลิเวอรี่ เรียนออนไลน์ยุคโควิด เว้นระยะห่างที่ไม่ห่างไกลบรรยากาศการส่งงานแบบ เดลิเวอรี่ ของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านโคกกระเพอ ปัญหาและอุปสรรคที่พบ ข้อ หนึ่ง นักเรียนไม่มีเครื่องมือในการเรียนออนไลน์ ไม่มีโทรศัพท์มือถือ ข้อ สอง ผู้ปกครองไม่มีทุนทรัพย์เพียงพอ ข้อ สาม ไม่มีกล่องรับสัญญาณ ข้อ สี่ ผู้ปกครองไม่มีเวลาดูแล โรงเรียนบ้านโคกกระเพอ จัดการเรียนการสอนแบบออนแอร์ จัดการเรียนการสอนแบบ ดี แอล ที วี ซึ่งเหมาะกับโรงเรียนขนาดเล็ก ครูประจำชั้นจัดเตรียมเอกสารให้สอดคล้องกับการเรียนรู้ ชาวโรงเรียนบ้านโคกกระเพอ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ